Leaf Autogas by SCG เนื่องจากในปัจจุบันมีการพูดถึงพลังงานทางเลือกกันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตั้งแก๊สรถยนต์ วันนี้เราจึงพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ Leaf Autogas by SCG เป็นชุดอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สรถยนต์ ทั้งเชื้อเพลิงแบบ LPG และ NGV ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี ซึ่งผลิตโดยบริษัทผู้ผลิตแก๊สรถยนต์ และด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้น จึงเกิดชุดอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ Leaf ระบบ Super OPD2 ที่ติดตั้งโดยศูนย์บริการติดตั้งแก๊สมาตรฐานแมวหมูแก๊สเซอร์วิส
สวัสดีครับ ผมอู่แมวหมูแก๊สเซอร์วิสนะครับ ทางอู่แมวหมูแก๊สเซอร์วิสเนี่ยให้บริการติดตั้งแก๊ส LPG และ NGV ในรถยนต์นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ทางเราเนี่ย รับติดตั้งพร้อมทั้งรับแก้ไขปัญหานะครับ ไม่ว่าจะติดตั้งมาเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยทางเรารับแก้ไขปัญหาจากที่อื่นด้วยนะครับ อู่แมวหมูแก๊สเซอร์วิสเนี่ย ทางช่างของเราเนี่ยก็มีการอบรมนะครับ ได้รับการอบรมตามถูกต้องตามมาตรฐานขนส่งนะครับ ประสบการณ์ของเราเนี่ยก็มีมาไม่ต่ำกว่า 7 ปีแล้วนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงตัวอุปกรณ์ Leaf นะครับ ตัวอุปกรณ์ Leaf เนี่ย หลายท่านอาจจะยังคิดว่าตัวอุปกรณ์ยี่ห้อนี้เนี่ยอาจจะเพิ่งเคยได้ยินมากันไม่นานนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวอุปกรณ์ Leaf เนี่ยชุดอุปกรณ์ของเขาเนี่ยได้มาตรฐานถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของตลาดบ้านเราเลยนะครับ อย่างเช่นตัวหม้อต้มเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ของ BRC ซึ่งเป็น โรงงานผลิตในอันดับต้นๆของประเทศอิตาลีนะครับ ตัว หัวฉีดก็จะเน้นใช้ของดีที่สุดในตลาดเลยก็คือหัวฉีดเคฮินนะครับ ก็เป็นหัวฉีด ในระดับ high-end ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัว ECU เนี่ยตอนนี้ของ Leaf เนี่ยปี 2015 เนี่ย ตัวกล่อง ECU เขาพัฒนามาเป็น Super OBD Gen 2 แล้วก็คือเป็นกล่อง OBD รุ่นใหม่นะครับ ที่มีระบบการทำงาน 32 บิตแล้วนะครับ ความเร็วในการทำงานก็จะเสถียรมากนะครับ ในปี 2015 เนี่ยสำหรับรถยนต์ที่เป็นป้ายขาวเนี่ย ทาง Leaf จะรับประกันอุปกรณ์ให้ 2 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็ยังมีกรมธรรม์อัคคีภัยเครื่องยนต์เสียหายให้ฟรี 1 ปีนะครับ มูลค่าก็ 1,500,000 บาท และยังมี บริการรถลากฉุกเฉินให้ด้วยในกรณีที่รถมีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ทาง Leaf เนี่ยก็จะเพิ่ม การรับประกันในส่วนของกรมธรรม์อัคคีภัย แล้วก็เครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ จาก 1 ปีเนี่ยจะเพิ่มเป็น 3 ปี ระยะทางก็จะไม่จำกัดเหมือนกันนะครับ ส่วนมูลค่าเนี่ยจะเพิ่มจาก 1,500,000 เป็น 5,500,000 นะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าได้ครับ ท่านใดที่สนใจจะติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถโทรศัพท์ได้เบอร์ตรงถึงผมเลยนะครับ ที่เบอร์ 089-144-9327 นะครับ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ที่ www นะครับ mmgautomotive.com นะครับ ทางอู่เราเนี่ยอยู่ติดถนนพระราม 2 ตรงปากทางเข้าตัวเมือง สมุทรสาครเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
Kids, you better run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, now run.